ทั้งเอพุทธศิลป์ทั้ง
ร่วม
ป๋องสุพรรณ
สาธุ
สุดยอดครับผม
ค่ะ
ดีใจมากครับที่มาวันนี้ครบ มาเป็นกุศลครบร้อยวันนะครับคือ เมื่อก่อนผมก็เป็นลูกศิษย์หลวง หลวงพ่อพัฒน์นี่แหละคือพระวัชราจารย์พระมงคลวัชราจารย์เนี่ย
นั่งได้เลยนะครับ
แต่ว่าครับ แกจากไปเนี่ยตอนแรกก็ตกใจเลยเสียใจมากเลย
น้อยนะครับ
อยากให้อายุแกอยู่เยอะๆคือจะทำประโยชน์ให้กับทางวัดแล้วก็ในอำเภอในจังหวัดนครสวรรค์นี่ได้กุศลเยอะเลยครับ ทุกที่ คือแกทำเต็มที่ไปหมดแหละ ในความผมนะ ในตัวของผมผมคิดว่า วันเนี้ยอย่าง เอพุทธศิลป์เนี่ย เขามีทุกอย่างเลยทุกวันข้าวกล่อง ยังไงเขาก็ทำเป็นบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงพ่อทุกวัน คือเหมือนกับลูกศิษย์ที่ว่าดีทุกอย่างอะ อย่างพี่ป๋องสุพรรณเนี่ยถ้าไม่มีพี่ป๋องสุพรรณมานะหรือว่า ดรเสมอ ทิวงามเนี่ย หลวงพ่อจะดังได้ไหม ท่านเป็นคนที่มามาปลุกกระแสให้หลวงพ่อ
และขอ
มีชื่อเสียง
พระครูนิมิต
ทำให้ตำบลน้องอำเภอหนองบัวตำบลวังบ่อไอเนี่ยทหารเนี่ย ดังคนรู้จักกันทั้งประเทศ
มา
แล้วป่านนี้ไม่ไม่ข้ามไปนอกประเทศแล้วเหรอ
หลวงพ่อพระครูนิมิต
ครับ ก็เนี่ยครับดีใจมาก วันนี้ทั้งเอพุทธศิลป์ทั้ง
ร่วม
ป๋องสุพรรณ
สาธุ
สุดยอดครับผม
ค่ะ
ยกโป้ให้เลย
โอ้ขอบคุณมาก
ครับผม
ค่ะ
ครับ